โอเคผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอฝากเว็บไซต์ด้วยนะผมจะมีสคริปต์ จี ที เอ คันที่ไลท์นะครับผมตัวนี้คือจะเป็นระบบที่แบบเต็มๆเลยนะผมคือตอนก่อนขายคือมันจะมีระบบที่มันแบบไม่เต็มอะคือผมลบออกไปอะไรอย่างนี้นะผมก็คือตัวเต็มจะอยู่ที่เว็บไซต์นี้นะผมแล้วก็วีดับไลท์เหมือนกันนะผมก็ระบบเต็มๆก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะผมโอเคส่วนคำสั่งแอดมินเนี่ยคือจะมีเยอะเลยนะผมลองซูมๆเข้าไปดูนะผมเนี่ยมันจะมีคำสั่งแบบคือมันมีจัดกิจกรรมแล้วก็มีเซตพีตั้งเกาะแล้วก็คำสั่งเสกอันนี้คือจะเสกอะไรก็ได้นะผมทำไว้ให้อันนึงแล้วก็ไปประดิษฐ์เพิ่มเอาละกันนะครับผมอันนี้ลองส่องดูดีๆนะแล้วก็ระบบงานพิซซ่านะผมก็แบบไม่บั๊กสมบูรณ์ก็คือมียันเช็คระบบตอนขึ้นรถตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคก่อนอื่นก็ฝากไปกดไลค์กด Subscribe ช่อง BDHD แล้วก็ ดีเคพี ให้ด้วยนะครับผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับ จี ที เอ Sand Hangar ทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับ
ตรงนี้แหละ
โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้ก็จะมาเปิดกล้องนะครับผมกล้องอะไร
เปิด ไม่บอก
ฮะอันนี้แฟนผมซื้อมาเซอร์ไพรส์นะเปิดอันไหนก่อน
มัน อะไรก่อนก็ได้ คืออะไรก็ยังไม่รู้เลย
อันนี้วงชื่ออะไรเนี่ย
ลุงนกถวย
เอ้ยไม่ใช่ของของเราอันนี้คืออะไร
ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นของกุ๊กกิ๊บด้วยอันนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอก เซอร์ไพรส์กล้อง
โอ
อัน้นี้จะเป็นกิเลสส่วนตัวกูด้วย
เจียวปลอมอุ้ยปะทัว
เอาดูดิไม่ใช่ดู
น้อยซื้ออะไรเนี่ย
อ๋อที่
อะไร
ที่ใส่ลูกโป่ง
อ๋อใส่ทำปีใหม่
เออปีใหม่
โอเคอันนี้ไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของผม
กล่องเล็กกล่องเล็ก
อันนี้กล้องอะไรเนี่ยนี่ก็ชื่อน้องน้อยอีกแล้วนะผม
วันนี้จ่ายแทนไปเท่าไหร่
ไม่จ่ายเลยแม่จ่ายคนเดียว
โอ้
อืม
งั้นก็เงียบกริบไปก่อน
ไม่รู้เราเราไปจัดร้านกัน
เออ
อืมเปิดกล้องกัน
คนคนคนส่งไม่โทรหาก่อนเลยไงวะ
เปิดก่อน
เฮ้ยมึงฉีดอย่าลึกดิ
เอ้า
โดนปะ
โดนดิไอ้เหี้ย
แตกปะ
แตก
กี่ลูก
แป๊บนึงเดี๋ยวเป่าก่อนไม่น่าแตกมั้งไม่น่าเข้าอ่ะเดี๋ยวดู
โอเคข้าว เป็นลม
เข้าแสดงว่าไม่ขาดอันนี้คือลูกโป่งโง่ๆนะครับผม
<laughs> ว่าจับปีใหม่
ไม่ได้มีอะไรมากอันนี้ลูกโป่งแบบจัดปีใหม่จัดให้ลูกคนเดียวอันนี้ต้องเปิดไง
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คืออะไรนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผม
มันคือคือโต๊ะคอมใหม่
มันน่าจะเป็นโลงศพจำลอง
คิดว่ามึงลงไปนอนได้ป่ะ
โอ้ยหนักหนักหนัก
ไม่ว่าด้านนี้อยู่ด้านล่าง
ฮะกูอะเปิดมาหลายกล่องแล้ว กูรู้ มีดไม่คมอ่ะไอ้การเอามือมาลองนี่คมไหม
ฮะ
เอามือมาลองนี่คัตเตอร์คมเปล่า
ไม่เอาอยู่ขาด
ปึ๊บ
ตัดไปเปิดไฟกลางบ้านให้
ปั๊บปั๊บ
เปิดไฟหน่อยมันมืด
อันไหน
ว่ากูชิวปะ
หืม
ว่ากูชิวปะ
ชิวชิวแล้ว
ดูดิดูท่าเลย
ชิวจัดอย่างนั้นแหละดีแล้ว
โอ้โหค่อยสว่างขึ้น
ว่าอาจจะเป็นตุ๊กตายางก็ได้
เอ้ยโอ้โหน้องกัด วันนี้ให้น้องกัดออกคลิปหน่อยโชว์โชว์ฟันหน่อยฟันคาร์บอนครับผมราคาเพลงผมว่าผมต้องทิ้งด้านนี้นะ
บอกแล้วว่าผิดด้าน
กูอะเปิดมาหลายกล่องแล้ว กูรู้ อุ้ย
กัดเอาน้องเข้าไปในบ้านอ่ะแทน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 รถบังคับรุ่นใหม่นะคะ
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรครับผมไม่รู้เลยอะ
อะไรนะ อะไรนะ
นี่อะไรอะ
มันคืออะไร ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะ
คือมันคือที่วิ่งนี่ไงมันคือที่วิ่งพี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยมันคือที่วิ่งใช่ไหม คืออะไรบริหารไข่อะใช่ เอาง่ายๆก็ ประกอบไม่เป็นด้วยไฟช็อตนะ
ขึ้นไปนั่งบนต่าง
โอเคครับก็มีลูกมือนะประกอบให้เห็นปะกำลังขันน็อตเลยอะไม่ได้สั่งเลยเนี่ย แค่ไม่ได้รับเชิญมันทำเป็นนะมันมัน มันทำเป็นนะ อะไรอะไร ไม่ต้องซ่อมยังไม่พัง ยังไม่พัง
จัดการพ่อไอเต็ง
เออเดี๋ยวเรามาติดเครื่องกันก่อนแล้วกัน
เฮ้ยประกอบมาหรอ
เสร็จแล้วไงเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เอาเราไม่วิ่งอะไรทีเนี้ยอ่ะเสียบปลั๊กดิ เสียบปลั๊ก
พูดถึงพูดถึงมันไม่ต้องติดไฟก็ได้เนี่ย
เอ้า
ไม่ต้องติดไฟ
ไม่ได้เสียบปลั๊กเลย
แต่ว่าขอให้เสียบเพราะว่าดูว่าเราวิ่งกี่กิโลนะครับ
ไปดิไปเสียบดิอย่าลองมั่ง
พอดีผมว่าจะวิ่งสักกว่า
มาทำไมเราเดินไม่ได้มันเองอะ
ยังไม่เป็นไรเฮ้ยลงก่อน
เดี๋ยวหงายอะ
เดี๋ยวมึงไปนู้นอ่ะหน้ารถพ่อกู ไอ้เต็งอ่ะ กูไม่ชัวร์ด้วย
แม่ลงมานั่งกับมัน
ว่าหาเลยนะ
ลงมาก่อนไหม
เอ้าลืมเปิดสวิตช์ ไงสตาร์ท อี เจ็ด คืออะไร speed เหรอ
ลองดิ
เต็งเต็ง
ลงมาก่อน
คืออะไรต้องกด auto เหรอ
ลองดิ คู่มือ
กูก็ไม่รู้ใช้ไง
กดปุ่มเขียวดิ มัดมัดยัง
กูกดแล้วไง อุ้ย เอาทำไงวะ
เอาอ่านคู่มือก่อน เออ
ดูดิ
ปิดก่อน
แล้วแล้วนี่ไว้ไหน นี่กับตัวเราปะ
อาจจะอ่ะลองขอเป็นตัวทดลองให้นะ
โอเคผมก็นี่ให้แบบคนซื้อลองคนแรกเลยเนี่ย แต่เราจะ speed ไปเรื่อยๆดิ ตอนนี้ speed อยู่ที่เท่าไหร่
ดูไม่เป็นอ่ะ ตรงไหนอ่ะ เจ็ดเจ็ดแปดเก้า
ต้องสองจุดศูนย์อะสองจุดขึ้นไปอะ ไปอีกไปอีก
กูเริ่มปวดตีนละ
เร็วปะมันเร็วขึ้นไหม
ขึ้น
ฮะไปเรื่อยๆดิ
อันนี้สามจุดแปดแล้วนะ
อืม
สี่จุดศูนย์
กูว่ามึงหนักขึ้นนะเนี่ยมันเอามันเอาไม่อยู่อะ
ยังยังไม่ถึงกับวิ่งอันนี้คือเดินเร็วอยู่ <laughs> เริ่มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมา แล้วรถ speed เป็นปะ
เออเป็น อันนี้จะเริ่มเริ่ม
เฮ้ยมึงลงเลย แม่ อะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้มันคือตัวจูนวะ
อ๋อ
อ๋อถ้าหลุดถ้าหลุดคือมันหยุดเลยแบบการเราล้มอ่ะ
อ๋อ
มัดไปโอ้ปวดขาเลยอ่ะมัดลองดิ
ไม่อยากจะวิ่งอะเราต้องเสียบตรงไอ้นี้ด้วยปะ
เฮ้ย ใช่ถ้าเกิดเผื่อเราหงายท้องหล่นไปเหมือนกูเมื่อกี้ไงโอ้ปวดตีนเลยอ่ะ
นี่จะปรับอยู่เท่าไหร่เนี่ย
มาเดี๋ยวปวดตีน
ฮะ ปรับอยู่เท่าไหร่
เมื่อกี้นายไปถึงเจ็ดมั้ง
มันได้เพิ่มเหรอ อันนี้คือยังไงอะ auto อะ
โอ้ปวดขาว่ะ
auto หรือว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมายัง
ไม่รู้
สตาร์ท สองหนึ่งมาแล้วค่อยๆเดิน
อ๋อ ต้องเดินค่อยๆเดินก่อนรีบไปไหนอะ
อืม วอร์มก่อน อันนั้นก็ยังช้าไปสำหรับมึงค่อยๆเดินค่อยๆยังช้าไปใช่
พอดีแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่
เฮ้ยพอ
ห้าจุดสามกูอยากรู้มันมึงวิ่งเร็วได้แค่ไหน ยังยังอันนี้เดินเร็วอยู่ยังไม่ถึงกับวิ่ง ดูตรงไหนว่ากี่กิโล
เฮ้ยไปไม่ได้แล้ว
ตรงไหนกี่กิโลอะ ดูตรงไหนว่าเองเดินกี่กิโลอะ
มันอันนี้จะเป็น time นาที ลดไปแล้วหนึ่งแคล
เดี๋ยว
เออ
อะไรอีกวะ ขึ้นหน้ามาหน่อยได้ปะ
พอแล้ว ลดเพิ่มมึงอะ
รถเหรอ
เออ
เอ้ารถไม่ได้ รถไม่ได้อ่ะ
กด stop ดิครับ
เฮ้ยมัดไม่ใช่
เออ
อ๋อ
มึงเหมือนจะล้มมึงต้องยืนตรงกลางหลบไปไม่เออ
พอไหมแค่เดินพอ
อืม
น้อยหนึ่งน้อยน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
แค่เดินพอ
เราว่าเราพอกันเถอะ
ขาขาลงมาขาอ่อนเลย
อืม เหนื่อยแล้ว
ดีปะ
ขาแข็งเลย
เหมือนกัน
ไม่ใช่แข็งแค่ขา อย่างอื่นก็แข็ง
แม่แม่แม่ร้องเลยเร็ว
ไม่รู้
มา แม่เร็ว
อุ้ย โอเคผมก็ปิดละ
เฮ้ยให้แม่วิ่งก่อน
เท่าไหร่นะราคา ไม่ใช่คนจ่ายด้วยไม่รู้ด้วย
สามพันกว่าบาท
แล้วใครจ่าย
แม่
อ้าวรับของมัวซัว
เออรับของมัวซั่ว
เออไม่ถามเลยว่าเขาจะเอาหรือเปล่าสั่งของผิดมา
แม่ขึ้นดิมัดเปิดให้แม่ก่อนแม่เห็นแม่วิ่ง
ตายโอเคผมก็ฮะ
แข็งหมดเลยอะ
อะไรแข็งขา
ขาก็กูก็บอกว่าขา
โอเคผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับปึ๊บ